สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
พี่มีคนคำถามเขาเข้ามาเขาถามว่าจะไปตกปลาทะเลเนี่ยนะเป็นคำถามที่อันนี้ฟังไว้เลยนะครับช่องใช้ว่าทะเลนะเดี๋ยวนี้ฮิตมากคือเอาเรือเล็กออกไปใกล้ๆกันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
บางคนบอกออกไปอ่ะตกปลาไม่ค่อยได้เลยไม่รู้ทำไมคืออย่างนี้ครับหลายท่านยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำเดินน้ำไม่เดินน้ำนิ่งอะไรพวกนี้หลายท่านไม่รู้
ครับ
น้ำนิ่งน้ำอะไรอ่ะเรือหรือว่าออกไปเนี่ยมันง่ายแต่ก็อย่างที่ว่าฮะน้ำไม่เดินปลาไม่ค่อยกิน
ครับ ครับ
ถ้าตกทั่วไปปลาเล็กๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าเป็นพวกปลาล่าเหยื่อขนาดใหญ่หรืออะไรพวกนี้มันจะกินช้า
ใช่ครับ
ต้องบอกนิดนึงนะครับ
กระแสน้ำมีผลต่อการกินของปลาพูดง่ายๆนะครับ
ทีนี้สูตรใช่ไหมฮะวันก่อนพี่คุยกับไต่หนึ่งเกาะสีชังใช่ไหมฮะเขาบอกพี่ยังไงนะครับเรื่องน้ำไหลช่วยบอกให้
ครับ
FC เรา
ก็ถ้าเป็นกลางวันนะครับ
เข้าใจนี่ครับ
ส่วนใหญ่ปลาที่เกาะสีชังเนี่ยมันก็จะเป็นปลาหลักๆก็คือปลาสละปลาโฉมงามปลาสากปลา อินทรีพวกนี้จะเป็นหลัก ผมก็ถามว่าถ้าน้ำเอื่อยๆแต่วันที่น้ำเบาๆเนี่ยกินดีไหมเขาก็บอกว่าถ้าน้ำไม่ค่อยเดินปลาก็ไม่ค่อยกินอันนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจองเขาอย่างเงี้ยเขาบอกผมถามว่าน้ำ15ค่ำดีไหมจะไหลแรงเกินไปไหมเขาบอกดีมากเพราะว่าปกติคนสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยตกกันน้ำแรงๆอย่างนี้เพราะเขาบอกน้ำมันเชี่ยว แต่สมัยนี้เปลี่ยนเลยครับน้ำเชี่ยวๆปลายิ่งกินนะครับก็คือน้ำมันเดินตลอดทั้งวันนะครับมันจะไม่ค่อยมีช่วงน้ำตายมีแต่ช่วงน้ำเบานะครับเพราะนั้นเนี่ย
ผมว่าดีกว่านะปลากินทั้งวันนะ
ใช่คือก็คือกราฟการกินเนี่ยมันยาวกว่านะครับ
นะ
เพราะนั้นเนี่ยบางท่านอาจจะมองว่าเอ้ย15ค่ำน้ำแรงอะไรอย่างเงี้ย ตกเลยครับ15ค่ำเนี่ยยิ่งดีเลย15ค่ำแรม1ค่ำ2ค่ำอะไรเนี่ย
เตรียมตะกั่วเตรียมเหยื่อใหญ่ๆไป
ใช่แต่ก็เตรียมเหยื่อไปหน่อยนะครับ
เตรียมเหยื่อใหญ่ๆไปหน่อย
ครับ ถ้าตกเหยื่อสดก็เตรียมตะกั่วไปตัวเบ็ดชุดใหญ่สักหน่อยนะครับเผื่อไปเจอของใหญ่ด้วย
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย